แหนงนี่ แหนงมันใหญ่ดีนะ เห็นไหม
แม่น
สวัสดีครับ พบผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดียามสายๆ แดดมื้อนี้
แดดแล้ว แดด
มื้อนี้วันที่ 5 สิงหาเด้เนาะ
5 สิงหา
มื้อเช้านี่บ่าวเคนสาวติ๊กพากันไปตลาดนัด ไปหาซื้อเสื้อซื้อผ้าชุดทำงาน กางเกงหัวมันจะขาดหลายโตเลย พากันไปซื้อชุดทำงานจ้ะ เผื่อไปเผื่อมาตอนนี้จะ 9 โมงได้แล้วบ่ บ่าวเคน
ได้เด้
เนาะ
ได้ แดด
เราพาพี่น้องเลยชวนกันมาหาหน่อไม้ ป่าหน่อไม้ แต่ไปเบิ่งบ่องที่เฮาว่าเฮ็ดสะพานไปมื้อหา มีคนเข้าเลย ก็เลย เพิ่นเข้าเลย ก็เลยพากันย้ายบ่องจ้ะ มาบ่องนี้ มาลุ้นกันว่าสิมีหน่อมีแหนงส่ำใด
แหนงนี่ แหนงมันใหญ่ดีนะ เห็นไหม
แม่น นี่บ่าวเคนอีกแหนงนึง นี่น้อยแบบนี้พอดีทุบเลย นั่นแหละ แหนงเนาะ บ่าวเคนเนาะ
แหนง แหนง
นี่ เอาแหนงก็ได้ เพราะว่าเฮายังบ่มีแบบปอกแหนง เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้เลย มีแต่แบบหน่อ อันเดียวบ่าวเคน นี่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  เห็นบ่ แหนงพอดีทุบแซ่บเลยเด้อนะ นี่นี่ สองแหนงนี่ เสียงเพิ่นตัดใบข้าว แอนแอนอยู่ พี่น้องคนใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่าวเคนสาวติ๊กนำแน่เด้อจ้า
กำหนึ่ง
<laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อ ไปตลาดนัดเพิ่นคุยกันเพิ่นว่าเห็ดออกเนาะบ่าวเคนเนาะ คนบ่ค่อยเดินตลาดก็เจ้าไปหาเห็ดเพิ่นว่า เอ้าพี่น้องโพนสวรรค์เฮาเห็ดออกป่าใด ผู้ใดไปหาแล้วคอมเมนต์มาคุยกันแน่เด้อจ้า
ออกจริงอีหลีอยู่บ่
เออ เอาขายตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ดิ บ่ต้องเอาไปนำบ่ เอาไว้ทางออกบ่ บ่าวเคน
นั่นล่ะ
เออ เป้หนึ่ง เตรียมเป้ใหญ่มามื้อนี้ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอาบ่งหน่อมื้อหาคักๆ บ่าวเคนนะ ทั้งพร้าทั้งเสียมเตรียมมา บัดละไปแล้ว โอ้
เต็ม
เพิ่นเข้าเลย
เพิ่นเข้าแล้ว
เออ ก็เลย อ่ะ เข้าก็บ่เป็นหยัง นี่เด้อบ่าวเคน มีหน่อบ่นะ หรือเพิ่นเอาแล้วฮะ หอยฮะ หาเบิ่ง หาเบิ่ง โอ้ นี่เด้ นี่เด้ แหนง นี่นี่นี่ แมงบ่ ถ้าแมงก็บ่เอาเด้อ
เอาหัวตัวใน ชึบ
ฟังเสียงหักหน่อไม้กรอบๆ นะพี่น้อง ปั๊วปั๊ว บางแหนงก็หักเอาเลย บางแหนงก็ใส่
ไม้ขอ
ไม้ขอ ไม้ขอเพิ่นนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดไว้นี่เด้ จักผู้ใดมาหา
ยืมก่อน
นี่ ยังมีหน่อหักอยู่เนาะ ขึ้นมาเนี่ย จมหายจ้อยเลยติ มาแล้ว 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 หน่อไม้อยากแมงซะส่วนมากเนาะ อันนี้บ่เคนแหนงค่ะ ก็อีนี่แหนงน้อยค่ะ ไหน แต่ว่ามื้อนี้หาน้ำขึ้นพี่น้องจ๋า
น้ำกำลังขึ้นเลยแหละ
ป่าหน่อไม้ที่ โอ้ เบิ่งปลาซิวนะบ่เคน
โอ้
โอ้ แทงสาวติ๊ก อุตส่าห์
ตัวปักใหญ่
เคนก็เบิ่งนำหน่อยแม่ เบิ่งคนข้างหลังนำหน่อย
เดี๋ยวเบิ่งเลยแล้ว
ถ้ามื้อนี้ค่ะ ถ้าเข้าป่าหน่อไม้ได้ เฮาก็สิลุยน้ำประมาณเพียงหัวเข่าหา ป่าที่เฮาพาพี่น้องไปล่าสุดนะจ๊ะ น้ำขึ้นมื้อนี้ สะพานที่เฮาใส่ไต่ค่ะ บ่เห็นเลย แนมบ่เห็นไม้เลย แต่บ่รู้ว่าคนที่เพิ่นมาหาเพิ่นข้ามแนวใดเนาะ เพิ่นเห็นเฮาลงคลิปมื้อหั้นบ่หือ เพิ่นเลยมา ว่าหน่อไม้มันยังพอมีได้หักอยู่ มีแต่หน่อใหญ่ๆ ไปนะ เดาเอาดอกหว่า หรือเพิ่นก็เห็นฝนแล้งเพิ่นก็เลยมา แหนงบักใหญ่จะสองแหนง ส่องหาป้ายนี่แหละ พากันย้ายบ่องจ้ะ ที่เดิมค่ะ บ่ค่อยมีเข้าไปใน มีแต่ฮอยคนหาเลย บัดมาที่มาบ่องใหม่ก็เพิ่งหักไปใหม่ๆ นี่ น่าจะเมื่อวาน เบิ่งจากร่องรอย เห็นดิ มันแล้ง แล้งเมื่อวาน เริ่มมีแดด คนก็เลยหาอยู่หากินจ้ะ บางคนเพิ่นก็ว่าไปหาเห็ด เดี๋ยวเบิ่งหมู่ได้ก็ค่อยไป บ่าวเคนสาวติ๊กก็ได้ โอ้ย หอยเกาะใหม่ๆ นี่ โอ้ หอยตะขอเกาะใหม่ๆ เลย เพิ่นเพิ่งมามื้อนี้เลยนี่ เด้ แผลยังใหม่ๆ เลย ฮะ ไผ่บ้านบัดนี้ เอาไผ่บ้านก็ได้วะ บ่าวเคนเบ็ดหน่อไม้ส้ม
กอไผ่บ้านมีกอเดียว มีข้างในอีก ข้างในอีกด้วยเนาะ
ไผ่บ้านบ่ บ่จื่อเด้อ พี่ดิ เอาไผ่บ้านก็ได้ บ่าวเคน ได้เบ็ดหน่อไม้ส้มมาแล้วกะ บ่ได้ไผ่นึ่งก็เอาไผ่นึ่ง หักเอาโลด จักหน่อ สองนี่บ่ ไผ่บ้านเบ็ดหน่อไม้ส้ม อุ้ย หน่อสั้น บ่าวเคนเอาไว้ใส่ สาวติ๊กเอาไปแกง มาฮอดตรงที่มีผักกะน่องม้าพร้อม เดี๋ยวค่อยเก็บผักกะน่องม้าเมือนำ เอาผ้าฟันให้แหน่ เอาเมือแกงหน่อรุ่นนี้ มันแม่นหน่อกำลังโผล่ก็มีนะ
หลายอยู่ฝั่ง
บ่
เนาะ โอเคครับ แม่นบ่ล่ะ
แม่น ขึ้นก็ได้เอง ไปถูเอาโลด ปาดเอาหั่น เสียมมันยังบ่ได้ใส่ด้าม ว่าสิมาเอาด้ามข้างหน้าเพิ่นว่า ค่อยแต่ง อ้อมมาพี้ อ้อมมาพี้ ติ๊กกะหักได้แหนงนึงอะ แหนงกะเอ็ดหน่อไม้ดองแซ่บเด้อจ้า เอ็ดหน่อไม้ส้ม เอ็ดเป็นข้อเป็นข้อ เอ็ดเป็นแหนงเป็นแหนงเลย ไปแกง ค่ะ ใช่บ่าวเคนว่าทางนี้ก็มี
มันน้อย
อ๋อ หน่อน้อยๆ สั้นๆ ค่ะ มันหากระโผล่นี่ดิ เบิ่งน้ำไปทางใดก็ได้ เนี่ยบ่าวเคนกอนี่มีแหนงให้หักอยู่ น้ำท่วมบ่ หอยเพิ่นหักก่อนหน้า ตะขอเพิ่นเกาะเอา เกาะเอาเบิดเลยเด้อพี่น้อง เห็นแดงๆ ส้มๆ นี่ พากันออกมาเลยพี่น้องจ๋า น้ำท่วมไปต่อบ่ได้ นี่เด้ เสียมก็เตรียมมาเด้อ ก็สิมาใส่ด้ามเอา ไฮ่นา ไฮ่นา มันจะมีผักไอ้นี่ ผักกะน่องม้า หรือผักเล็บม้า ได้หลาย เดี๋ยวสาวติ๊กสิเก็บเมือไว้ใส่กินกับแกงหน่อไม้ แต่ว่ามาเบิ่งก่อน มาได้หน่อยได้หลายส่ำใด กระสอบนี้มาถึงแล้วขาดซ้ำ คือสิบ่ได้เอาเมือนำดอก พอดีแกงเลยนี่ แกงหน่อนึง แต่ก็ไปเอาสังไพรมาใส่ แล้วก็ทุบแหนงใส่ โอ้ย ได้แกงนึงลูก
โอ้ย เดี๋ยวแกง
สาวติ๊กก็เป็นหน่อไม้ส้มคือเก่า ตอนแรกว่าสิมาเฮ็ดหน่อไม้ถุงแบบแหนง หาได้แหนงแบบหน่อก็ได้ มื้อเช้าเพิ่นซื้อถุงมาเตรียมเรียบร้อย มาแล้ว โอ้ หมู่เข้าเลย บวกกับน้ำท่วม น้ำบ่ลุยเด้อ เพียงหัวเข่าเลย ไปหาหน่อไม้นึ่ง ย่านงูคือพี่น้องเว้าหั่นแหละ ย่านงูมันหนีน้ำ มันขึ้นในกอหน่อไม้หั่นนะพี่น้อง
แม่นนะ
ที่เฮาไปล่าสุดคลิปที่แล้วหั่น มันบ่ได้ท่วมแบบน้ำหลายได้เนาะ มันแห้งแล้วมันลดเลย เฮายังย่างได้สบายเลย แต่มื้อนี่หั่น ถ้าเข้าหั่นน้ำสิประมาณเพียงหัวเข่าทั้งป่าเลย เสียวงูจ้ะ จักงูเห่าจักจงอางหลายเด้อ ว่าบ่หลายบ้านสาวติ๊กฮะ เพิ่นเห็นกันอยู่หลายคนที่เพิ่นมาหาหน่อไม้ เพิ่นบอกว่าระวังเด้อ เนาะ บ่าวเคนเนาะ นั่นแหละ เพิ่นเห็นอยู่เด้ บ่าวเคนสาวติ๊กก็เคยเจอเทื่อนึง แต่นี่แต่เสียงอยู่สุมไผ่ เฮาก็บ่ไปใกล้เนาะ น่าจะเป็นงูเห่าจะฟู่ฟู่อยู่ ถ้าน้ำท่วมเนี่ยคือเลิกล้มเลย บ่เข้าเลยจ้ะป่าไผ่นี่ ย่านงู กับอีปิงพี่น้อง น้ำหลายฮะ อีปิงก็หลาย บ้านสาวติ๊กฮะ เห็นดิ โอ้ย หล่นลง เอา แต่งหน่อไม้ เอาใส่กระเป้แล้วก็สิไปเก็บผักเนาะ บ่าวเคนเนาะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเก็บผักกะน่องม้าจ้ะ
เคนแต่งหน่อไม้ ใส่กระสอบไปเรียบร้อยแล้ว สาวติ๊กก็มาเก็บผักกะน่องม้า หรือผักเล็บม้า
เลือกเอาก่อน
แกงหน่อไม้ กินกับแจ่วก็แซ่บ งามขนาด เต็มไฮ่นาอยู่
ซอยถอนวัชพืชออกจากนาเพิ่นก่อน
<laughs> เพิ่นมาสามใหม่แบบนี้เป็นช่วงดีแท้ เป็นสามเด้อ
สามเลยแบบนี้ เป็นกอ เป็นกอ
มาซ่อมไว้
เพราะว่าปกติเป็นนาหว่าน
มันจะถี่
มันหลม มันหลม
กำผักพายยังไม่ได้กินอยู่ปีนี้
ยังไม่ได้กิน ออกยังไม่ได้ไปเบิ่งเลย ตรงที่เคยเก็บ จ้ะ
ผักพายน้อย
เห็นแต่ใบ เขาเจ้าเอาไปแล้วก็
<laughs> เพิ่นก็มาหาเรื่อยๆ แล้วเบิ่งฮอยเดินในไฮ่นานี่ เดินเก็บผักนี่แหละ ตามธรรมชาติเนาะ ตามฤดูกาล ทางใดหลาย
โอ้ ขึ้นบ่ได้แล้ว
นาเพิ่นหล่มขนาดเนาะ
หล่มขนาด ร่องรถไถ โอ้ย บ่ได้เลย บ่มีทางนี้
แม่ออกไปทางพู้นล่ะ
หาให้มีแต่ว่า
<laughs> มาแล้ว
บ่ค่อยมีหรอก
เพิ่นเก็บก่อนแล้ว
คนมาเก็บก่อน
เพิ่นเก็บก่อนแล้ว
ไปพอกินอยู่ นี่ ต้นมันยาว
<laughs>
น้ำมันลึก อันนี้
งามเลย
เดี๋ยวค่อยไปแต่งเอา ได้แนวกินได้ผัก เมือตัวบัดนี้ รอให้พี่น้องบอกว่าผู้ใดไปหาเห็ดออกอยู่บ่
ได้อีหลี
ได้อยู่บ่ หรือโอ้ย สติ๊ก ข่อยไปมาแล้ว บ่คือ บ่ออก บ่หลาย หรือหยังก็ว่าไปเนาะ
แม่น
ทางใดออกกะ ถ้าบ่ไกลเฮาแฮงนี่อยากไปหานำเด้อ พี่น้องชวนเนี่ยเด้อ ไป บ่าวเคนเมือ
ครับ บัดนี้
ผม สวยเติบแล้ว
คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า